ใครที่บอกว่ารากศัพท์ภาษาอังกฤษมาจากภาษาลาติน หรือภาษากรีกจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลยครับ มันมาจากภาษาอีสานของไทยเรานี่แหละครับ เช่นคำว่า hot ในภาษาอังกฤษแปลว่าร้อน ในภาษาอีสานคำว่าร้อนก็คือฮ้อน ถ้า very hot ก็ร้อนมาก แต่ภาษาอีสานขยายความว่าร้อนมากแล้วก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่เท่านั้นเอง หรือแม้แต่การตั้งชื่อลูกชายของคนอังกฤษก็ยังต้องตั้งชื่อว่า Beckham Beckham รากศัพท์มันก็มาจากภาษาอีสานที่ตั้งชื่อให้กับลูกชายว่าบักหำเนี่ยแหละครับ บักหำมานี่ บักหำ ส่วนจะเป็นบักหำน้อยหรือบักหำใหญ่ก็แล้วแต่ขนาดของเขาอะนะครับ ขนาดตัวนะครับ หรือจะเป็นคำว่า can't ในภาษาอังกฤษคือการปฏิเสธไม่สามารถทำได้ ในภาษาอีสานคำว่า can't คือการปฏิเสธเช่นกัน ก็คือขี้คร้านนี่ละ ยิ่ง I can't ฉันไม่สามารถทำได้ ในภาษาอีสานก็คือข่อยขี้คร้านนี่ละ ยิ่งแม่ใช้ไปซักผ้าข่อยแฮ่งขี้คร้านคัก หรือแม้แต่คำว่า come on man come on man ในภาษาอังกฤษแปลว่า เข้ามาสิคุณ รากศัพท์มันก็มาจากภาษาอีสานในคำว่า เข้ามาแม่ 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 ที่แปลว่าเข้ามาสิคุณเหมือนกันนั่นแหละครับ และคำสุดท้ายนั่นคือคำว่า run run ในภาษาอังกฤษแปลว่าวิ่ง รากศัพท์ก็มาจากภาษาอีสานในคำว่าแล่น แล่นก็แปลว่าวิ่งเช่นกัน แล่นในภาษาอังกฤษเป็น verb ช่องที่ 2 ของคำว่า run ยิ่งแล่นหันหันก็คือ run เร็วๆ นั่นแหละครับ ก็นี่แหละครับ ใครที่กำลังเข้าใจผิดว่ารากศัพท์ภาษาอังกฤษมาจากภาษาลาตินบ้าง มาจากภาษากรีกบ้าง จงเข้าใจใหม่ให้ถูกต้องซะนะครับว่ารากศัพท์ภาษาอังกฤษจริง ๆ มาจากภาษาอีสานของไทยเรานี่แหละครับ